พี่น้องเอ้ย ตื่นมาตั้งแต่เช้าพร้อมเสียงไก่ดอกขันกก จกเอาข้าวเหนียวใส่กระติบย่างลงเฮือนได้ ไล่ต้อนควายออกจากคอกพาไปเลี้ยงนำกลางท่ง 2-3 โมงผูกไว้ให้เล็มหญ้าตามไฮ่นาเด้อพี่น้องเด้อ วิถีมาแต่เก่ากี้ครั้งก่อนคราวหลัง อีสานยังมีมนต์คนบ่ไล่ไปไกลบ้าน เป็นวันๆแต่คราวพุ้นเฮาเคยได้เห็นผ่านเด้อพี่น้อง งัวควายเคยเต็มบ้านแต่มื้อนี้หากบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าวังบ่มีฮ่มส้นป่าไสสีมาแก่นพี่น้องครับผมแฟนบ่ซอยทรงอยู่ขืนสู่กระเป๋าได้เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อำเภอซำสูงพี่น้องครับผมจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งควายใหญ่ไซส์เกือบ150พี่น้องแต่ก่อนนี่เห็นบอกว่าควายแม่นี่ซื้อมาในราคา400,000กว่า มื้อนี้สิมาขายให้พี่ให้น้องเฮาราคาหลักหมื่นพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดได้ฟังราคาแล้วพี่น้องครับผมรับรองว่าต้องจับโทรศัพท์ให้ท่านละกันเอาไปพ้อกับเจ้าของควายครับผมเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อเลี้ยง
รบกวนแนะนำตัวนะครับผมชื่อว่า
ครับ ชื่อเจมส์ครับ
ห้อยเจมส์เนาะครับเนาะเพราะว่าแตะกอนพ่อเลี้ยงภูเม็งเคยมาบ้านกระนวนนี่
ครับผม
จะมาเป็นของห้อยนัดเคยมาถ่ายของห้อยนัดมื้อนี้มาเจอของ ห้อยเจมส์พี่น้องเอ้ยควายจังได๋มาคักมาเนี่ยทางนี้คือมีแต่ควายโตใหญ่ๆเลย <laughs> เนาะป๊าดพี่น้องครับความงามเนี่ยครับผมบ่ต้องสืบเลยพี่น้องครับผมเอาบัดที่นี่สิถามห้อยเจมส์ก่อนว่าห้อยเจมส์อยู่บ้าน
ครับ บ้านกระนวนครับ
บ้านกระนวนเนาะครับเนาะอ๋อเป็นบ้านเดียวกันครับห้อยเจมส์เลยเอ้ยกับห้อยนัดเลยเนาะครับผมโอ้ถึงว่าโซนทางนี้มีแต่ควายงามเลยพี่น้องครับผมบัดนี้นี่สิถามห้อยเจมส์ว่ามื้อนี้มีจักรายการครับ
ครับ แม่นแม่นครับ มีสองครับ
มีสองรายการ
ครับ
คัดแบบเด็ดๆเลยตัวนี้
คัดแบบเด็ดๆเน้นๆ
เอาแต่ก่อนนี่ครับผมบัดที่นี่สิถามว่าควายแม่นี่แต่ก่อนนี่ซื้อมาราคา400,000กว่าบัดนี้ครับ
แม่นครับ
แหม่มื้อนี้เอาพี่น้องครับผมบัดที่นี่ก่อนสิถามเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ของห้อยเจมส์เราความสูงสูงหลายปานใดครับห้อยเจมส์ครับเนี่ย
สูง 147ครับ
สูง147
ครับ
ปังพี่น้องครับผมความสูงสูง147เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หนึ่งก็คือบวกลบไปให้เส้นหนึ่ง
แม่นครับ
ในบางครั้งครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งเอาตัวเซ็นเซอร์มายิงนะครับผมจับได้146.5บางเทื่อก็140กว่านะครับผม
มัน แล้วแต่จังหวะครับ
เกือบมันแล้วแต่จังหวะบางครั้งวัดยุปูนมันก็ได้สูงแห้งครับผมเอาเป็นว่าบวกลบไปให้เส้นหนึ่งละกันพี่น้องครับผมเนาะครับผมความสูงสูง147เราได้ลูกมาจากโตแล้วครับมาเจมส์ครับ
ครับจังหวะยืน ได้ลูกของเราตัวหนึ่งครับ
ลูกมาโตหนึ่ง
ครับ
โอ้บัตรที่นี่ตัวที่สองสิไป
แม่นครับ
ครับผม บัตรที่นี่เราเป็นควายสายใดครับเนี่ย
เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรครับผมโอ้พี่น้องครับผมควายตัวนี้บ่ต้องสืบเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิบอกเรื่องความงามมาแล้วฟังบัตรที่นี่สิขออนุญาตถามราคาเลยบัตรนี้ครับผมราคาห้อยเจมเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้97,000ครับ ครับ
97,000พี่น้องจากราคา400,000กว่า
ครับ
<laughs> เหลืออยู่97,000
ครับ
ครับผมบัตรที่นี่ขอเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ครับ
088ครับ0308982ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์มือถือแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์พร้อม
แม่นครับ
ครับผมถ้าเป็น Facebook ล่ะครับ
Facebook เดี๋ยวพ่อเลี้ยง ไอ้
เอาจังส่งให้ผมอีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวเขาจะสิขึ้นให้ในรายการเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เพราะว่ามื้อนี้มันมี FC อยู่ต่างประเทศทักมาบอกว่าขอรายละเอียดในบางครั้งคือเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่สามารถที่จะโทรนี่เข้ามาได้ ลางเทื่อเพิ่นก็ขอเฟซ มันจังติดต่อกันง่ายขึ้นเนาะ ครับผม เอา อันนี้คือเป็นอีกช่องทางหนึ่ง เดี๋ยวให้ฮ้อยเจมส์เราส่งให้พ่อเลี้ยง บัดทีนี้สิมาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับผม ความหนาความใหญ่ควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ สูง 147 นะครับผม สูง 147 ท้องได้ลูกมาตัวหนึ่ง บัดทีนี้ตัวที่สองสิไป ตอนนี้สถานะคือทับกับผู้ใดไว้ครับบัดนี้
ทับกับเพชรตะวันครับ
ทับกับเจ้าเพชรตะวันเนาะครับเนาะ ครับผม ทับมาได้จักเดือนแล้วครับผม
ทับได้ 23 มื้อครับ
โอ้ ผ่านมารอบหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ผ่านรอบหนึ่ง
ครับผม ตอนนี้คือทับผ่านรอบเอกสารครบพี่น้องครับผม อันนี้ควายงามเราออกมาจากฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ เราบอกว่าอันนี้ไปขอแบ่งฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้ามา เอามาให้พี่ให้น้องเฮานะครับผม มื้อนี้ถือว่าฮ้อยเจมส์เราอยากได้ของฝากให้พี่ให้น้องเฮาในราคาที่สามารถจับต้องได้ครับผม ความใหญ่พี่น้องบ่ต้องสืบ ควายแม่นี่คันมีงวงมีงานี่พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าช้างคักๆพี่น้อง ใหญ่แฮงอีหลี อ่ะ มาเบิ่งด้านหน้าก่อนเลยครับผม หลังจากที่เฮาเบิ่งด้านลำคิงแล้วมาเบิ่งด้านหน้าพี่น้องครับผม ความใหญ่พี่น้องเบิ่งเด้อ สายเพชรอุดรเป็นหัวหมอทอง ตาสวยนะครับผม ตางาม หน้าเชิดดี หน้ายกอกเป็ด คอใหญ่พี่น้อง คอหนานะครับ
คอหนาครับ
เบิ่งคอโลดพี่น้องครับผม อันนี้ลูกตัวที่สองยังสูง 147 นะครับผม ซั่วฮอดได้ลูกที่ห้า ความสูงก็คิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับ ขาใหญ่ เล็บจิก เล็บงาม เล็บกะลา ตาสวย ลำคิงดีนะครับผม เอาเบิ่งเขาคักๆว่าเขาเป็นเขาอุ้มบาตรใหญ่พี่น้องครับผม ควายลักษณะเขาแบบนี้ หน้าเขาส่ำตัวยิงเซ็นเซอร์ของพ่อเลี้ยงภูเม็งเลยพี่น้องครับ ใหญ่แฮงอีหลีนะครับ ตอนแรกเห็นเทื่อแรกนึกว่าสายอุทัย เพราะว่าหนึ่งคือเขาใหญ่ๆ ใหญ่เกินครับผม อันนี้บัดทีนี้มันสมสัดสมส่วนกับตัวเรา เพราะว่าเราเป็นควายเจ้าเนื้อ เป็นสายเพชรอุดร บรรทัดหลังพี่น้องครับผม หลังนี่เปขนาดพี่น้องครับผม เอาเสื่อมาปูนอนเล่นได้สบายเลยพี่น้องครับผม เนาะ ใหญ่คัก มีขวัญยุ้งข้าวแตกพี่น้องครับ เกี่ยวมาใส่ขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับผม โอ้ เด่น ควายแม่นี่ อ่างพร้อม ขนาดตอนนี้คือท้องบ่ทันได้ฮอดเดือนเนาะครับเนาะ ได้ผ่านรอบซื่อๆ แล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ ซั่วได้เป็น 7-8 เดือนพี่น้อง ป๊าด ลูกออกมาคือสิสะออน เห็นลูกลาวตัวแรกนะครับ เห็นบอกว่าซื้อขายกันในราคาเกือบล้านเด้อพี่น้องเด้อ ควายแม่นี่ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ อันนี้เป็นควายฟาร์มใหญ่นะครับผม ฮ้อยเจมส์เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับผม บัดที่นี่หลังจากที่เบิ่งด้านข้างแล้วพี่น้องมาเบิ่งด้านท้ายจักหน่อยครับผม อ่ะ มาเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผม เบิ่งเงาหางเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งอันดับแรกคือเงาหางนี่แหละครับผม เบิ่งโลดกับตัวเซ็นเซอร์ยิงจับความสูงของพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับผม ใหญ่คักอีหลีพี่น้องครับผม ถือว่าสมสัดสมส่วน หางพี่น้องบาดนี้
พวกหางเรา
ครับผม พ่อเลี้ยงภูเม็งขออนุญาตจับให้พี่น้องเบิ่ง นึกว่าหางม้าพี่น้อง เอ้ยเนาะ เกือบฮอดขี้ดินเอาครับผม เป็นขนหางตั้งแต่เพีย คือจั่งคนเฮ็ดสไลด์ไฮไลท์มานี่แหละครับ ความงามพี่น้องบ่ต้องสืบเป็นพัวดีขนาดพี่น้องครับผมหางเบิ่งดูพุ่นอ่ะคือจังไม้กวาดเลยพี่น้องครับผมหางงามหางลึกนะครับอุ้ยอีกนิดเดียวฮอดขี้ดินพี่น้องครับผมอันนี้แหละเขาว่าหางเงาลากดินมันแม่นของแท้เลยพี่น้องลำคิงเล่าดีความสูงเล่าได้ไล่หนาเล่ากว้างเบิ่งจากข้างหลังเบิ่งจากข้างหน้ามา smooth มากครับมีขวัญทัดดอกนะครับใบหูเงาหูรัดเงาหูกำปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำพี่น้องตาสวยโอ้ยควายแม่นี่ขออนุญาตใส่คำว่าหัวนมยาวๆคือจังหนูซิ่งเขาบอกว่าควายแม่นี่จะส่งลูกดีส่งลูกเก่งพี่น้องครับผมผู้ใดได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมก็โทรมาบอกพ่อเลี้ยงภูเม็งแน่นะครับว่าความงามควายแม่นี่คือว่าบ่มีหม่องฟิวพี่น้องซื้อไปพี่น้องหนึ่งบ่ต้องย่านว่าเป็นควายโค้งสาบเสือสองบ่ต้องย่านว่าเป็นข้องูสิงหนาได้สัดได้ส่วนทุกอย่างความงามนะครับผมเบิ่งอ่องข้อเราดูบัดนี้นะครับผมจะเป็นอ่องแตกเนาะครับเนาะครับผมถือว่าเป็นอ่องแตกเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไลขาดขาพี่น้องครับผมควายตัวนี้ถือว่าโอ้เด็ดพี่น้องซื้อไปได้กำไรแน่นอนหัวโหนกหน้าโหนกดีหัวใหญ่ไหล่กว้างอันนี้ได้เมื่อตาสวยตางามพี่น้องครับผมโอ้ครับผมก็บ่อยากพากหลายเลยพี่น้องความงามนี่ได้ทุกสัดทุกส่วนหนา
สามอ่อง
ความยาวก็ได้ความใหญ่ก็ได้พี่น้องครับผมแต่ว่าอยากถาม พ่อเจมว่าควายแม่นี่มันขี่ได้บ่ครับ
ผมก็บ่เคยขี่เที่ย
บ่เคยขี่กันเนาะเพราะว่าหนึ่งคือเบิ่งแล้วพี่น้องครับผมเพราะว่าลักษณะควายแบบนี้เคยเจอหลายเจ้าขี่โชว์นะครับผมแต่ว่าความงามนี่บ่ต้องสืบเด้อพี่น้องเด้อความงามแข้งขาใส่ถุงเท้าขาวอันนี้อู้ได้เลยพี่น้องกำไลขาดขาเล็บงามนะครับผมบรรทัดหลังเราก็ถือว่าเป็นสันหลังปลาบูหูก็เป็นหูใบตองสัตว์ควายตัวนี้ได้สัดได้ส่วนนะครับเรื่องขวัญศาสตร์เรื่องขวัญก็บ่มีขวัญที่มีตำหนิเพราะว่าพอเลี้ยงภูเม็งยางเบิ่งแล้วเรามีขวัญเด่นๆก็ถือว่าเป็นขวัญยุ้งข้าวแตกนะครับขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผมถ้าพี่น้องไปเจอพวกขวัญอยู่ใต้ท้องขาซองน้องฮี่ขวัญแม่ห้างเปิดสินขวัญเลือกหัวเขินกาเซ็ดศพนะครับขวัญกระบาลหัวแตกพวกนี้อย่าไปซื้อเด็ดขาดพี่น้องครับผมอันนี้รับประกันเรื่องขวัญถ้าพี่น้องซื้อไปคันมีขวัญที่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อโทรมาดาพ่อเลี้ยงภูเม็งเลยเบอร์
แม่นครับ
0872299337 รับประกันให้ห้อยเจมแล้วพร้อมว่าบ่มีเพราะว่าเบิ่งให้คักแล้วมีแต่ว่าแม่งกำบี้จับตาสวยงามหนาใหญ่ไหลกว้างอันนี้ได้แต่ว่าเรื่องราคาพี่น้องบัดนี้ราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเจ้าของเนาะ
ครับ
ครับผมให้โทรมาคุยกันมาต่อรองกันเองนะครับผม
ครับ
ว่า สิได้เท่าใดนะครับราคานี่ต่อรองได้เหมือนมือ
ต่อรองได้เบิดมื้อครับ
ต่อรองได้เหมือนมือครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันสะอ่อนอีกจักหน่อยหนึงนะครับให้เบิ่งเอิกบักเผาเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้เบิ่ง FC เบิ่งคักๆความใหญ่ความงามโอ้ยมาสอนแห้งแต่ห้อยเก็บเนาะได้หาจังได๋มาหาได้คักได้เนี่ยเถอะพี่น้องควายใหญ่ๆงามๆนะครับราคาถือว่าจากราคา 400,000 กว่าพี่น้องลูกแต่ขนาดลูกเล่าตัวแรกก็เกือบล้านแล้วพี่น้องครับผมอันนี้เอามาแบ่งพี่น้องให้ราคาเท่าไหร่ก่อนครับ
97,000ครับ
97,000 เอาบัดที่นี่สิถามผู้เป็นเจ้าของควายบาทนี่ครับผมว่าควายงามๆจังซี่นะครับผมจุดเด่นๆก็คือมีหลายหม่องบัดที่นี่ห้อยเกมว่ามันเป็นตะเลี่ยมหม่องใดครับควายจังซี่ครับ
เขาก็มองถึงการส่งลูกครับ
ครับ ครับผม
ถ้าแม่นี่ติดท้องขึ้นมานี่
ครับ
ผมว่าคุ้มแน่นอน
ครับผมในราคานี่เนาะครับเนาะ
ครับ
คันเป็นสมัยแต่ก่อนนี่คือสิแตะบ่ได้เลยล่ะเนาะครับผมเพราะว่าลูกก็ถือว่าราคาคักแล้วพี่น้องครับผมความใหญ่ความงามได้เมื่อพี่น้องความเชื่องเอาเป็นว่าผู้เฒ่าก็ซื้อได้แล้วก็ฝากไปยังไปถึงFC
แม่นครับ
เด้อพี่น้องเด้อครับผมที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ผู้ใดอยากได้ควายงามคันได้ตัวนี้ไปยืนคอกรับรองว่าบ่อายคนพี่น้องครับผมเนาะ
แม่นครับเรามันฮู้ความครับเชื่องจับได้บายได้
ครับผมเชื่องพร้อมผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้ครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดได้ไปรับรองว่าหัวกระไดบ้านบ่แห้งพี่น้องครับผม
ครับ
<laughs> สิมีแต่ให้ห้อยวนเวียนไปมีผู้นั้นผู้นี้ไปชมนะครับผมเอาไปยืนไว้คงไว้คอกพี่น้องเอาสรุปความงามกับราคาเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายแม่นี่เป็นควายสายเพชรอุดรผสมกับเจ้าเพชรตะวันไว้
แม่นครับ ครับ ครับ
ได้รอบหนึ่งผ่านรอบหนึ่งนะครับความสูงสูง147ลูกโตที่2ราคาที่ห้อยเกมเราเปิดไว้ก็คือ
97,000ครับ
97,000ครับผมอยู่บ้านอยากมาเบิ่งตัวจริงกับเขามาอยู่บ้านกระนวนอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นนี่แหละเขาว่าเจ้าผู้ไทยหลับรวยควายงามเมืองขอนแก่นพี่น้องผู้ใดนอสิได้ขึ้นครับท้ายบ่ายแสใส่หลังเอากระฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม
ครับ
ครับผมเพิ่นว่าแก้วบ่ขัด3ปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแวะ3ปีเป็นคนอื่นเด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเบิ่งตัวที่2เป็นรายการที่2เป็นรายการสุดท้ายของห้อยเจมส์เรานะครับผมเมื่อกี้สอบถามกันก่อนหน้านี้นะครับผมมาถามว่าเป็นหยังคือเปิดราคาได้มาฮอด400,000 500,000คือเปิดราคาถูกแท้เราบอกว่าเราเพิ่งมาทายนำพ่อเลี้ยงภูเม็งครั้งแรกเราก็เลยอยากให้ FC นะครับผมเบิ่งแล้วก็สามารถที่จับต้องเป็นของเจ้าของได้เพราะว่าครั้งต่อไปเราสิหาของถูกมาฝากพี่ฝากน้องเฮาก็ฝากพี่น้องเฮากดติดตามนะครับไว้แล้วก็จำซื้อห้อยเกมไว้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อเราสิหาของถือมาให้พี่ให้น้องเฮาเอาบัดที่นี้มาถามเบิ่งรายการนี้บัดนี้รายการนี้ควายตัวนี้นี่เป็นควายสายใดครับเนี่ย
เป็นสายเก้าเจริญครับ
สายเก่าเจริญ
ครับ
ครับผมความสูงเด้ครับบัดนี้
ความสูง141ครับ
สูง141รับประกันไว้140เนาะ
ครับ
ครับผมบัดที่นี่สถานะเราท้องหรือบ่ท้องครับบัดนี้
ท้องแล้วครับ
ท้องได้จักเดือนครับผม
ท้องได้6 เดือนครับ
โอ้ท้องได้6 เดือนมันใกล้สิออกแล้วตัวสั่น <laughs> พี่น้องครับผมท้องกับเพชรผู้แพงนี่ติครับ
แม่นครับท้องกับเพชรผู้แพงครับ
อ๋อพี่น้องครับผมมีเอกสารยืนยันชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อครับผมท้องกับเพชรผู้แพงนะครับผมความสูงสูง141รับประกันไว้140 เราได้ลูกมาจากโตแล้วครับควายแม่นี่
ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ ครับ เป็นควายสาวเลยครับฟันได้คู่เดียว
เอาเป็นควายสาวอยู่ติครับนี่
แม่นครับ
ลูกแรกท้องแรกเลย
ท้องแรกครับ
แม่พี่น้องคันว่าท้องแรกสูงฮอด141 42นี่ห้วยส่วนฮอดมันเต็มควายมันสิบ่ไปฮอดเกือบ150พุ่นติว่าเจ็บ
แม่นครับเรา
ครับผมอายุเราเพิ่งได้2 ปีกว่าคันเว้าง่ายๆเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมเพราะว่าหนึ่งคือแขวเพิ่งหลุดกับประมาณ3 ปีเพราะว่าตอนนี้คือท้องได้6 เดือนแล้วได้5-6 เดือนเนาะครับผมประมาณ3
ครับ
ปีกว่าควายแม่นี่พี่น้องเงาหูรัดเงาหูกำมีขวัญทัดดอกพร้อมนะครับสีออกเหล้านี่แหละเขาว่าออกสีเหล้าสีออกเหล้าเขาออกงามพี่น้องครับผมโอ้เล็บกะลาตาสวยลำชิ่งดีเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งตัวนี้ได้พี่น้องครับผมอยากสิถามราคาบัดนี้เบ้าเกมเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไป47,000ครับ
เอา 47,000
ครับ
โอ้ยเป็นตาจากอายเว้านำก้นแต่พี่น้องราคาเปิดไว้47,000เป็นควายสาวอีกเด้ครับนี่
เปิด
ท้องพร้อม
ครับเปิดแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยง
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดได้ฟังราคาเราลองจับโทรศัพท์โทรมาคุยกันเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของเบิ่งลำคิงเราดีขนาดควายแม่นี่ครับผมแต่ว่าขันตามสายตาของพ่อเลี้ยงภูเม็งหนึ่งคือเรากำลังท้องนะครับผมเลยอาจสิตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยหนึงนะครับขันควายแม่นี่เต็มถือว่าเป็นตะเบิงเพราะว่าหนึ่งคือเงาหางพี่น้องเบิ่งนะครับเทียบเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับตัวยิ่งตัวจับความสูงเซ็นเซอร์นี่ครับผมเงาหางเราใหญ่แห้งอีหลีแข้งขาดีลำคิงดี สีออกเหล่าเขาออกงามพี่น้องครับผมเป็นควายสาวความสูง อนาคตถือว่าไปต่อได้อ่ะวันที่นี้มาเบิ่งความยาวด้านข้างให้พ่อเลี้ยงภูเม็ง ยืนกาเบิ่งพี่น้องครับผม ยาวซ้ำกันกับรถไฟพี่น้องผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับรถไฟของแท้เลยนะครับควายแม่นี่ถือว่ามีขวัญเขาเรียกว่าขวัญตกสวงขวัญยุ้งข้าวแตกนะครับขวัญเด่นนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลย ข้อบัดนี้พี่น้อง ข้อก็หนา ข้อหนาแห้งอีหลีได้เมดได้สัดได้ส่วน แต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็ง ก็ถือว่าขออนุญาตใส่คำว่าถึกนะครับเนาะใส่คำว่าถึกเลยพี่น้องครับผมเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งขออนุญาตใส่คำว่าถึกได้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อให้โทรมาคุยกันเพราะว่าควายตัวนี้เป็นควายสาวนะครับผมเป็นลูกเก่าเจริญแข้งขาดีลำคิงดีนะครับผมด้านท้ายพี่น้องได้เห็นแล้วด้านข้างพี่น้องก็เห็นแล้วบัดที่นี่มาเบิ่งด้านหน้าพี่น้องครับว่าควายแม่นี่เป็นจังไดเป็นตาจับต้องบ่นะครับผมเบิ่งท่ายืนอู้ยเขาเราพี่น้องนี่แหละเขาตกขั้นซ้อนของแท้เลย
เขาตกขั้นซ้อน
คำว่าเขาตกขั้นซ้อนก็คือเอาซ้อนหรือเอาบ่วงมาว่างเกยกันพี่น้องครับผมปลายหูก็สิออกมาทางสายเพชรอุดรจังน้อยคือปลายหูหักปลายหูฟันล่ำเนาะเงาหูรัดเงาหูกำอันนี้เขาว่าเงาหูใบตองสาดพี่น้องครับผมโอ้มันบ่แม่นใบตองสาดแล้วพี่น้องใหญ่ปานนี้มันสิออกใบตองกรุงหมดแล้ว <laughs> ครับผมนี่ขวัญซองทางนี่แหละเขาว่าขวัญทุ่นเขาขวัญเท้านางจ่าพี่น้องครับผมควายขันมีผู้ใดตัวใดมีแบบนี้คือหนึ่งคือจะตอบบุญแทนคุณนะครับผมการซื้อขายการทำมาค้าขายก็สิดีขึ้นครับผู้ใดเอาไปก็คือตอบบุญแทนคุณนะครับผมแล้วเบิ่งมาเบิ่งอ่องข้อพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้วมาเบิ่งอ่องข้อเราด้วย สีออกจางๆล่างๆเนาะครับเนาะครับผมอ่องข้อส่วนมากถ้าเป็นสายป่านสุรินทร์จะบ่ชัดเจน แต่ว่าอันนี้เป็นของเก่าเจริญนะครับผมอันนี้เพราะว่าหนึ่งคือควายแม่นี่บอกง่ายๆคือเราออกเป็นสีเหล้าเนาะสีออกเหล้าพี่น้องครับผมบัดที่นี่ขวัญเราก็หมายถึงว่าอัตลักษณ์เราก็สีประมาณนี้เพราะว่ามันรับกับสีควายนะครับผมถ้าเป็นควายดำไม่หลีมันจังสีเด่นเนาะครับผมอันนี้ก็ถือว่างาม ควายนี่เขาเรียกว่าควายหายากพี่น้องครับสีนี่เนาะพ่อเจมส์เขาบอกตรงๆเลยว่าสีออกเหล้านี่ครับคือสีดอกเหล้าภาษาบ้านเฮาว่าสีดอกเหล้า
ครับ
แต่ว่าภาษานายห้อยเขาเอามาแปลงว่าเป็นออกสีเหล้าเนาะครับผมแต่ว่าจริงๆ
ครับ
คือสีดอกเหล้าเป็นสีงามเป็นควายที่หายากน่าพัฒนาต่อตอนนี้คือทับกับเพชรผู้แพงไปได้6 เดือนเนาะครับเนาะครับผมตอนนี้คือเอาไปลุ้นเอาว่า
ครับ
สิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย พี่น้องบ่ต้องไปลุ้นเด้อว่าสิเป็นท้องหรือบ่ท้อง ว่าสิติดหรือบ่ติด คือตอนนี้คือฮ้อยเจมส์ลาวรับประกันท้อง รับประกันตำหนิ ควายแม่
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม โอ้ สะออนเรื่องความสูง เรื่องราคา พี่น้อง เป็นควายสาวอีกอยู่ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็จั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านซำสูง อยู่บ้านกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น พี่น้องครับผม ได้สัดได้ส่วนควายแม่นี่ โอ้ ถือว่ามื้อนี้ถือว่าจัดโปรให้พี่ให้น้องเฮาเลยพี่น้องครับผม ลาวว่าเอามาเป็นของฝาก FC
ครับ
นะครับ ก็ฝากไปถึง ขออนุญาตฝากถึงพ่อศักดิ์นะครับ ที่อยู่ระยอง ถ้าเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้นะครับ ที่บอกว่าอยากได้ควายโครงสร้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ความสูงแบบนี้นะครับผม มื้อนี้ห้ามพลาด มีสองรายการ ยกชุดเลยก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผม ถ้ายกชุดราคาก็สิลดลงอีก
ครับ
ครับผม อ่ะ ก็ฝากไว้เด้อครับเด้อ ครับผม เอ้า ครับผม ฮ้อยเจมส์มีหยังจะฝากกับพี่กับน้องเฮาบ่ครับผม
ครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผม
ครับ ท้ายคลิปแรกอะ
ครับ
ขอฝากพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องติดตาม
ครับ
คลิปต่อๆ ไปเรื่อยๆ ครับ
ครับผม ครับผม คันเป็นมวยก็ถือว่าเว้าหน่อยต่อยหนักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผม ก็ฝากพี่น้องครับผม ถือว่าเป็นน้องใหม่ในรายการในวงการ ลาวว่าต่อไปนี่ มื้อนี้เอามาเปิดให้พี่ให้น้องเฮาจับต้องได้ทุกรายการ แล้วก็ต่อไปเราก็สิพยายามหานะครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮา แล้วก็ฝากพี่น้องเฮาอุดหนุนนะครับ สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ ควายก็ถือว่าแต่ละตัวเอามามีแต่ตัวจังๆ ทั้งนั้นเลยครับผม มีแต่ตัวเด็ดๆ นะครับ ให้โทรมาคุยกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณฮ้อยเจมส์นะครับผมที่ให้มาเปิดราคาควายงามราคาถูกให้พี่ให้น้องเฮา
ครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผม คือจั่งเพิ่นว่าล่ะพี่น้องครับผม บ่อยากไกลจากหน้า แต่ว่าเวลาสิมาไล่นะครับ บ่อยากไกลจากเจ้า แต่ว่าเวลานั้นก็ด่วนมา เอาสำหรับมื้อนี้ครับผม ก็ขอฝากพี่ฝากน้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ อยากได้ควายงามราคาถูกนะครับ สามารถต่อรองกันได้ คุยกันได้ ก็ให้โทรมาหาบ่าวเจมส์เด้อพี่น้องเด้อครับผม ฝากอุดหนุนเรานะครับ เพราะว่าอันนี้เล็กคลิปแรกเราเพิ่งถ่าย เดี๋ยวต่อไปเราว่าเจ้าสิหามาแบบเด็ดๆ เลยนะครับผม ก็ฝากอุดหนุนไว้ครับผม แล้วก็ฝากผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีพิษมีภัย เด็กเบิ่งได้ ผู้ใหญ่เบิ่งดี เด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีครับผม บ่ได้เสียเงินเสียทอง เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ